การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 2 นายพงศกร พลับผล ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 ข้อมูลส่วนตัว ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน นายพงศกร พลับผล อายุ 36 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ 26 สิงหาคม 2562 ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 ตำบลธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานศึกษา โรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 1 อายุราชการ 1 ปี ประวัติการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสุโขทัย มัธยมศึกษา โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยนเรศวร เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ วทบ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เอกภาษาอังกฤษ สสบ ปี พ.ศ. 2556 โรงเรียนกงไกรลาศวิทยา สอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 วิชาคอมพิวเตอร์ ปี พ.ศ. 2562 โรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ วันครู 2504 สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 วิชาวิทยาการคำนวณ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 1. ผลการปฏิบัติตน วินัย และการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ จิตวิญญาณความเป็นครู จิตสำนึกความรับผิดชอบวิชาชีพครู 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้น 1.5 จิตวิญญาณครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคน อย่างเท่าเทียมกันทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง 3. การบริหารชั้นเรียน การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม 2.1 การวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอน และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเอง 2.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่ม ได้เหมาะสมตามวัยและตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน จัดเตรียมสื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ 2.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมกระบวนการคิด ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ ประยุกต์ริเริ่ม ได้เหมาะสมตามวัยและตรงความต้องการของผู้เรียนและชุมชน 2.4 การพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าจะทำสื่อนวัตกรรมที่มีความหลากหลาย มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ วัย และความสามารถของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดทำนวัตกรรม 2.5 การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจะทำรายงานผลการเรียนรู้โดยรูปแบบหรือวิธีการที่หลากหลาย มีความเหมาะสมกับสภาพของข้อมูล ผลการเรียน จัดทำเป็นสารสนเทศเพื่อความสะดวกง่ายต่อการเข้าใจ ออกแบบเครื่องมือวัดและประเมินผลให้สอดคล้องตามแผนการจัดการเรียนรู้ การบันทึกหลังแผนการสอน วัดและประเมินผลการเรียนรู้ รายงานผลการเรียนรู้ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นำผลการเรียนรู้ไปใช้เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จัดเก็บรวมเอกสารปฏิบัติงานไว้อย่างเป็นระบบ จนนำไปสู่ความสำเร็จต่อผู้เรียน 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา ด้วยโปรแกรม ScanTool 3. การบริหารชั้นเรียน การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม 3.1 การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดตกแต่งห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศเชิงบวก มีการใช้บรรยากาศที่ท้าทาย Challenge เป็นบรรยากาศที่ครูกระตุ้นให้กำลังใจนักเรียน เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน นักเรียนจะเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง และพยายามทำงานให้สำเร็จ เข้ามาใช้ในการเรียนรู้ 3.2 ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ให้ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ช่วยเหลือผู้เรียนด้านการเรียนและพฤติกรรม เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว การประชุมผู้ปกครอง การให้ทุนการศึกษา เป็นต้น ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึงและป้องกันแก้ไขให้ทันเหตุการณ์ 3.3 การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ปลูกฝังและส่งเสริมผู้เรียนรักษาความสามัคคีในหมู่คณะ 4. การมีส่วนร่วม งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ การทำงานเป็นทีม 4.1 การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจ จากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย การช่วยเหลือโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ 4.2 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม 4.3 ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ ให้ความร่วมมือกับชุมชนในการจัดการแสดงในงานประเพณีท้องถิ่น เช่น งานลอยกระทง งานประจำปีหลวงพ่อห้อม ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง บุคคลในชุมชน ในการร่วมจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสำคัญทางศาสนา เป็นต้น 5. การใช้เทคโนโลยี ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน เพื่อการสื่อสาร 5.1 ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาตนเอง การใช้เทคโนโลยี 4.0 เข้ามาผลิตสื่อการเรียนการสอน ยุค 4.0 เช่น การไปอบรมทำสื่อสร้างสรรค์ โดยใช้โปรแกรม KineMaster นำมาใช้ผลิตสื่อในการพัฒนานักเรียนต่อไป 5.2 ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาผู้เรียน การใช้สื่อเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต เพื่อศึกษาและพัฒนาตนเอง เช่น การอบรมออนไลน์ในเกียรติบัตร C4T การศึกษาหลักสูตรต่างๆผ่านทางอินเทอร์เน็ต การใช้โปรแกรมใดๆเพื่อพัฒนางาน 5.3 ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี 4.0 เข้ามาบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น Google Classroom การผลิตสื่อการสอนยุค 4.0 เช่น Kahoot! การพัฒนานวัตกรรม CAI ในการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อพัฒนาผู้เรียน